ข้อความของอดามะจากเทลอส โลกภายในเลมูเรีย เล่มที่สามบทที่แปด โดยอดามะ พี่น้องที่รัก ฉันคืออดามะ วันนี้ชาวมาซูปิกซู ขอแนะนำตัวเอง มันน่าสนใจตรงที่ว่ามีบางสิ่งบางอย่าง และอาคารมากมายและมีซากปรักหักพังแบบโบราณสถานมากมายบนโลกของคุณ และคุณก็พยายามจินตนาการหรือว่าทำความเข้าใจหรืออยากรู้ว่าใครอยู่ที่นั่น และพวกเขาก็อาศัยอยู่ที่นั่นกันได้อย่างไร และมีการค้นพบมากมายเกี่ยวกับอาคารเหล่านี้ที่อยู่นอกเหนือกาลเวลา และถ้าพวกมันมีอยู่จริงเมื่อหลายพันปีก่อน มันจะเป็นไปได้อย่างไร หากคุณเพิ่งเรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่าง ฉันเชื่อว่าในใจของทุกคนนั้นมีความตระหนักรู้และมีความแน่นอนอยู่แล้วว่า ดาวเคราะห์โลกดวงนี้มีอารยธรรมมากมายอาศัยอยู่ และนี่คือเป้าหมายเริ่มแรกเพื่อที่จะสร้างเผ่าพันธุ์ใหม่ เผ่าพันธุ์แห่งดาวเคราะห์โลก แต่เผ่าพันธุ์ต่างๆในครั้งนี้จะมีพื้นฐานมาจากอะไรล่ะ มันจะพัฒนาไปพร้อมกับอารยธรรมอื่นๆ ที่อยู่รอบๆ เพื่อว่ามันจะมีความเจริญก้าวหน้าบ้างหรือไม่ หรือว่าฉันสามารถพูดและรับประกันได้ว่าคุณจะยังอยู่ในยุคหิน ถ้าอย่างนั้นมันคงไม่มีการวิวัฒนาการเกิดขึ้น สำหรับการวิวัฒนาการทั้งหมดของโลกนี้ ต้องขอบคุณเทคโนโลยีที่พวกเราทุกคนนำมา ซึ่งจิตวิญญาณที่มีวิวัฒนาการสูงที่ได้มาถึงที่นี่ แล้วเราก็สามารถนำไปใช้ได้มากมาย และดวงวิญญาณที่เกิดมาบนโลกใบนี้ ก็เริ่มอาศัยอยู่ในหมู่พวกเราแล้ว เพื่อที่จะได้เรียนรู้สิ่งต่างๆกันมากมาย เพื่อที่จะพัฒนาความสามารถทางด้านจิตวิญญาณของพวกเขา และโลกของคุณก็จะพัฒนาขึ้น และสิ่งนี้เกิดขึ้นบนดาวเคราะห์ทุกดวง มีอารยธรรมที่พัฒนาแล้วมากขึ้น จำเป็นต้องมาถึง และนำแหล่งกำเนิด ซึ่งเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งวิวัฒนาการมาด้วย และบ่อยครั้งเมื่อถึงเวลาสำหรับการก้าวกระโดดครั้งใหม่ จิตวิญญาณใหม่ก็จะเข้ามาและนำแนวคิดและแนวคิดใหม่ๆมาให้ แต่ก็กลับมาที่มาซูมาซูพูด ไม่มีใครรู้ว่าศพของผู้ที่อาศัยอยู่ที่นั่นอยู่ที่ไหน เพราะว่าศพที่ถูกค้นพบในช่วงสงครามนั้นไม่ได้แสดงให้เห็นถึงเมืองที่ใหญ่โตมากมายขนาดนั้น และเลยมีคำถามมากมายที่ว่า และพวกเขาอยู่ที่ไหนล่ะ และมันเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขางั้นเหรอ อย่างที่เราได้กล่าวไว้ในบทนี้ พวกเขาไม่ได้หายไปไหน แต่พวกเขาย้ายไปอาศัยอยู่ที่ชั้นในของโลก เหมือนกับเราก็คือโลกภายใน และพวกเขาก็ยังคงอยู่ที่นั่นจนถึงทุกวันนี้ พวกเขาได้พัฒนาและมีส่วนร่วมในกระบวนการทั้งหมดนี้ ที่กำลังเกิดขึ้นบนพื้นผิวโลก และมันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจ ที่คุณรู้ว่าสิ่งที่คุณทำกับโลกส่วนใหญ่นั้น มันมีผลกระทบมากกว่าที่คุณคิด ดังที่พวกเขาได้อธิบายในบทนี้ เราทุกคนต่างก็มุ่งเป้าหมายไปที่การทำความสะอาดสิ่งต่างๆมากมาย ทั้งอากาศ น้ำ เพื่อที่ และก็ทำเพื่อมนุษย์และสิ่งมีชีวิต ที่สามารถมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ให้อาศัยอยู่ได้ ไม่เช่นนั้นคุณก็คง ไม่งั้นคุณก็คงจะตายไปอย่างอารยธรรมที่ผ่านมาแล้ว ทุกสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นในโลกของคุณ สร้างก็เพื่อมันสร้างเพื่อที่จะสร้างมลภาวะและก็การทำลายล้าง ทั้งผิวโลกและก็ในชั้นของบรรยากาศ อากาศโลกของคุณ ซึ่งล้วนแล้วแต่ได้รับการวางแผนมาเป็นอย่างดี ในนามของการวิวัฒนาการ เนื่องจากคุณสามารถทำอะไรก็ได้ และวันนี้คุณก็เก็บเกี่ยวมันได้มากมาย แน่นอนว่าอย่าเพิ่งเชื่อในผลตอบแทนในสิ่งที่คุณได้ทำลงไป เพราะว่ามันมีส่วนที่ดีของสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกของคุณ ในขณะนี้ก็คือส่วนหนึ่งของกระบวนการของการเลื่อนมิติขึ้นสู่สวรรค์ของโลกกายา ซึ่งพลังงานนั้นจะถูกปล่อยออกมาแล้วก็แปลงสภาพของมันและมันก็จะเกิดขึ้นเพราะว่ามันเป็นกระบวนการนี้มันจะไม่หยุด แต่สิ่งสำคัญก็คือคุณต้องรู้ว่าความช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องของเรานั้น ในการเคลียร์ทั้งท้องฟ้าและก็ผืนน้ำของคุณ เราทำเท่าที่เราสามารถทำได้ และเราก็ได้ทำไปแล้ว หลายคนคิดว่าหลังจากการตื่นขึ้นของมนุษยชาติของเรา เราและพี่น้องของกาแล็กซี่ของเรานั้น มาที่นี่และเพียงเพียงแค่มาทำความสะอาดทุกสิ่งด้วยแสงแฟลชครั้งใหญ่และทุกอย่างก็จะสวยงามขึ้นแค่นั้น แต่พี่น้องทั้งหลาย ผู้คนอย่าไร้เดียงสามากนัก และอย่าคิดแบบไร้เดียงสาว่าเราจะช่วยคุณไหม แน่นอนว่าใช่ เพราะว่าเราจะมอบเครื่องมือให้กับคุณ และคุณก็เป็นคนทำความสะอาด ไม่ใช่เรา ใช่ เราจะช่วยคุณโดยการมอบเครื่องมือในการฟื้นฟูอย่างรวดเร็ว แต่เราจะไม่ทำอะไรเลย เราจะช่วยคุณทำความสะอาดโลก และทุกคนก็จะยอมรับสิ่งนี้ไหม ไม่แน่นอนเพราะว่า หลายคนจะคิดว่าเครื่องมือเหล่านี้มีไว้เพื่อทำลายโลก แต่สำหรับผู้ที่เชื่อและพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือ เราก็พร้อมจะให้ความช่วยเหลือคุณผ่านการเปลี่ยนแปลงนี้ คุณเข้าใจไหมว่าเกิดอะไรขึ้นของในแต่ละจุดของการวิวัฒนาการบนโลกใบนี้ มันมีอารยธรรมบางแห่งที่พังพินาศ มันมีอารยธรรมบางแห่งพินาศ แต่ว่ามีอารยธรรมอื่นๆก็ยังคงอยู่ มันไม่เคยมีการสูญพันธุ์ไปโดยสิ้นเชิงของโลกอย่างแน่นอน และมันก็จะไม่มีด้วย มันจะมีการเปลี่ยนแปลงมิติเท่านั้น และจากนั้นโลกไกอาก็จะพังงาดขึ้นมาใหม่ เธอจะเข้าสู่เลื่อนเข้าสู่มิติที่ห้า และใครก็ตามที่พร้อมปรับเลื่อนมิติขึ้นไปกับโลกไกอา ใครก็ตามที่อยู่ในเส้นทางของการเคลื่อนและเลื่อนมิติ ใครก็ตามที่มีใจที่มุ่งมั่นกับการเปลี่ยนแปลงนี้ ก็จะได้ไปพร้อมกับโลกไกอา มันก็จะเป็นเหมือนกับช่วงเวลาแห่งแสงสว่างอันยิ่งใหญ่ ซึ่งจะมีผู้ที่มีจิตใจที่รู้แจ้งที่จะถูกดึงดูดโดยแสงสว่างนี้ มันจะไม่มีคิว มันจะไม่มีมนุษย์แยกมนุษย์ออกจากกัน มันจะไม่มีสิ่งมีชีวิตแห่งแสงแยกมนุษย์ออกจากกัน มันจะเป็นเหมือนกับแม่เหล็กอันใหญ่ ซึ่งโลกไกอาจะเหยียบคันเร่งแล้วก็ผ่านไป และใครก็ตามที่อยู่ในความถี่เดียวกัน ก็จะถูกดึงโดยยานพาหนะอันยิ่งใหญ่คันนี้ที่จะปรากฏขึ้น ไม่ คุณอย่าพยายามรวบรวมภาพที่ฉันกำลังพูดถึงไว้ในใจ เพราะว่าโลกไกอาจะสร้างบรรยากาศของมิติที่ห้า และบรรยากาศนี้ก็จะดึงดูดสำหรับผู้ที่มีแรงสั่นสะเทือนสูงภายในระยะนั้นเท่านั้น ส่วนคนที่เหลือก็จะอยู่ที่เดิมนะ แล้วก็มีคำถามว่า แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาหรือไม่ ฉันว่าคุณจะพบคำตอบในภายหลัง แต่ฉันก็เชื่อว่าไม่มีใครที่นี่ไร้เดียงสา เพราะว่ามันจะไม่มีใครรอด มันมีคำถามที่ว่า แล้วมันจะทันเวลาไหม ไม่ แต่มันจะไม่เกิดขึ้นในทันที เพราะว่ามันจะมีบทเรียนมากมายให้พวกเขาได้เรียนรู้ และในระหว่างนี้ หลายๆบทเรียนก็จะก้าวขึ้นมา เพราะว่าพวกเขาจะได้เรียนรู้แล้วก็มีโอกาสที่จะพัฒนา และวันนั้นมันก็จะมาถึงเมื่อทุกสิ่งจะสะอาด และเคลียร์ทำความสะอาด มันจะไม่มีวิญญาณอีกต่อไปในโลกเก่า ในมิติโลกของมิติที่สาม เพราะว่าทุกคนจะจากไป และบรรดาผู้ที่ถูกดึงดูดโดยดาวหางใหญ่แห่งการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ของโลกกายานั้น หรือว่ามีการสั่นสะเทือนถูกสูง พวกเขาก็จะอยู่กับโลกกายา และอยู่กับเธอในมิติที่ห้า และไม่ คุณอย่าจินตนาการถึงดาวหางที่มันเคลื่อนผ่านท้องฟ้าของคุณ แล้วก็ให้คุณหยุดยึดติดกับภาพ ให้คุณหยุดยึดติดกับสิ่งที่คุณไม่รู้ หรือว่าในสิ่งที่คุณคิดว่าคุณรู้ เพราะว่ามันไม่มีอะไรในโลกของคุณ ที่จะอธิบายถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้ คุณเพียงแค่ต้องเชื่อและเตรียมพร้อม ว่าคุณกำลังจะไปที่ไหน นั่นมันไม่สำคัญหรอกว่าคุณจะไปที่ไหน เพราะว่าเป้าหมายตอนนี้ก็คือการขึ้นไปสู่เส้นทางของคุณ ก็คือการเปล่งแสง เพื่อที่จะเป็นแสงสว่าง และเมื่อถึงเวลาคุณก็จะจะถูกดึงดูดเข้าสู่กระแสแห่งการเลื่อนมิติ เสด็จขึ้นสู่สวรรค์ที่โลกกายาของคุณสร้างขึ้น ฉันรับรองได้เลยว่าจำนวนนั้นจะเพิ่มมากขึ้น หลายคนจะปล่อยให้ตัวเองถูกแสงสว่างที่เข้ามาได้ปกคลุมตัวเอง และราวกับว่าพวกเขานั้นตั้งคำถามกับทุกสิ่งและคิดแตกต่างไปจากเวทมนต์ พวกเขากำลังเริ่มต้นการเดินทาง การเดินทางที่จะไม่ใช่เรื่องง่ายหรือว่ามันง่ายเกินไป เพราะว่าการชำระล้างจิตวิญญาณของพวกเขานั้นมันไม่ใช่เรื่องง่าย มันก็ต้องอาศัยหัวใจมากมาย แต่พวกคุณแต่ละคนก็อยู่ในจุดหนึ่ง และแน่นอนว่าเพื่อที่จะไปถึงระดับที่สูงขึ้น คุณจะต้องรู้และก็เปล่งร่าง แปลงร่างทุกสิ่ง คุณจะต้องรู้และแปลงร่างทุกสิ่ง ตำนานความเชื่อในระบบเก่านั้นยังคงตัดสิน หลายคนยังคงชี้นิ้วตัดสินผู้อื่นด้วยอีโก้อัตตา และคงมีคงจะถึงเวลาที่พวกเขาจะได้เห็นสิ่งที่จิตวิญญาณของตนนั้นได้กระทำ และพวกเขาก็จะรู้สึกละอายใจที่ครั้งหนึ่งเคยชี้นิ้วไปอีกไปที่อีกคนหนึ่ง มันไม่มีใครที่อยู่นอกกระบวนการนี้ ทุกคนจะผ่านมันไปได้ทุกคน เพราะว่าคุณจำเป็นต้องรู้ว่าจิตวิญญาณของคุณนั้นได้ทำอะไรลงไป เพื่อที่คุณจะได้พัฒนาจิตสำนึกของตนเอง เพื่อที่คุณจะได้เรียนรู้ที่จะมองผู้อื่นโดยไม่มีการตัดสิน และเหนือสิ่งอื่นใดก็คือ ให้คุณมองตัวเอง การมองตัวเองโดยไม่ตัดสิน ให้มองตัวเองนี่คือเส้นทาง เมื่อคุณมาถึงจุดนี้คุณจะถูกดึงดูดโดยการเคลื่อนไหวที่โลกกายาที่กำลังมุ่งสู่การเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ แต่คุณจะต้องเตรียมพร้อมที่จะหยุดเชื่อในทุกสิ่งที่คุณได้เรียนรู้จากระบบเก่าไปแล้ว และให้คุณเริ่มฟังเสียงของหัวใจของคุณ บ่อยครั้งที่คุณพูดถึงคุณ และคุณจะต้องคำนึงถึงสิ่งที่คุณพูดออกไป มันไม่ใช่พูดเพียงแค่ทำตามอัตตาของคุณ คุณต้องเรียนรู้ที่จะฟังเสียงของหัวใจของคุณด้วย แล้วคุณก็จะได้ไปในที่ที่คุณต้องการอย่างแน่นอน เพราะสิ่งเดียวที่คุณต้องการในตอนนี้ก็คือ ความรักที่ไม่มีเงื่อนไข และสิ่งนี้คุณก็จะสามารถทำได้ด้วยจิตใจเท่านั้น จากอดามาแห่งเทลอส โลกภายในเลมูเรีย ผ่านแอนโจส อิลูสเทราเปียส โดย Boos Day